คุณคงรู้จัก Saw แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 กับดักสุดโหดใน Saw วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 กับดักสุดโหดจาก Saw กันครับ Saw เป็นซีรีส์ภาพยนตร์แนวสยองขวัญจิตวิทยาที่โด่งดังไปทั่วโลก กับเกมสยองหรือกับดักมรณะสุดโหด ที่ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อทดสอบเหยื่อ โดยจิ๊กซอว์หรือจอห์นเครเมอร์ฆาตกรต่อเนื่องผู้สร้างเกมสุดสยองนี้ จอห์นเครเมอร์ในอดีตเขาเคยเป็นวิศวกรและนักออกแบบ ก่อนที่จะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องในชื่อจิ๊กซอว์ก่อนหน้านั้นเขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยาของเขา จิลทัก เจ้าหน้าที่ของศูนย์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด จนเขาต้องพบกับเหตุการณ์สะเทือนใจเมื่อภรรยาของเขาต้องแท้งลูกจากอดีตคนไข้ขี้ยา เซซิลอดัม ที่ได้ผลักประตูศูนย์ฟื้นฟูกระแทกใส่เธอ จนส่งผลให้จิลทักเสียลูกในครรภ์โดยเหตุการณ์นี้ทำให้จอห์นเคมเมอร์หมดศรัทธาในมนุษย์และเริ่มเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับชีวิตไป หลังจากนั้นเขายังทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งในสมองระยะสุดท้าย จอห์นจึงพยายามฆ่าตัวตายด้วยการขับรถตกหน้าผา แต่เขารอดมาได้ จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเชื่อว่าชีวิตของคนเรามีค่า และผู้ที่ไม่เห็นค่าของชีวิตควรได้รับบทเรียน จอห์นจึงเริ่มจับผู้คนมาทดสอบเกมมรณะ Jigsaw Trap โดยออกแบบกับดักสุดโหดที่ทำให้เหยื่อต้องเลือกที่จะสละอวัยวะบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตไว้ ซึ่งเขาไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นฆาตกร เพราะเหยื่อของเขาจะมีโอกาสรอดเสมอ และวันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 กับดักสุดสยองจาก Saw กันครับ อันดับที่ 10 The Reverse Bear Trap กับดักกับตาลปัตรกับดักนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ Saw และปรากฏขึ้นหลายครั้งในแฟรนไชส์โดยดีไซน์ที่สุดสยองและน่าสะพรึงกลัว โดยกับดักนี้จะมีลักษณะเป็นหน้ากากโลหะที่ล็อกขากรรไกรบนและล่างของเหยื่อเอาไว้ และมีกลไกที่ถูกตั้งไว้เมื่อเวลาหมดกับดักจะง้างออกจากกันอย่างรุนแรง เพื่อฉีกปากและหัวของเหยื่อออกเป็นสองส่วน เหมือนกับกับดักหมี แต่กลับด้านจึงถูกเรียกว่า The Reverse Bear Trap วิธีการเอาตัวรอดคือ เหยื่อจะต้องหากุญแจที่อยู่ในร่างของผู้อื่น หรือบางครั้งก็อยู่ในตัวของเหยื่อเอง เพื่อนำมาปลดล็อกหน้ากากให้ทันภายใน 60 วินาที หากไม่สามารถปลดล็อกได้ภายในเวลาที่กำหนด กับดักจะทำงานและฆ่าเหยื่ออย่างสยดสยอง โดยกับดักนี้ได้ปรากฏใน Saw ปี 2004 เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคืออแมนดายัง หนึ่งในเหยื่อของจิ๊กซอว์ที่สามารถเอาชีวิตรอดได้โดยใช้มีดคว้านหากุญแจจากร่างของชายที่อยู่ในห้องเดียวกัน และ Saw ในปี 2009 เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือ นักสืบมาร์ค ฮอฟแมน ซึ่งเขาสามารถเอาตัวรอดได้โดยการทุบกระจก และใช้เศษโลหะงัดขากรรไกรของตัวเองก่อนหมดเวลา และ Saw The Final Chapter ในปี 2010 เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือจิลทัก ภรรยาของจิ๊กซอว์ซึ่งถูกมาร์ค ฮอฟแมนใช้กับดักนี้เพื่อแก้แค้น และคราวนี้มันได้ฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม อันดับที่ 9 The Razor Wire Mask กับดักเขาวงกตลวดใบมีดใน Saw ปี 2004 กับดักเขาวงกตลวดใบมีดเหยื่อจะถูกขังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยลวดหนาม ใบมีดโกนที่คมกริบด้วยเรือนร่างที่เปลือยเปล่า เพียงช่องทางเดียวที่จะรอดออกไปได้คือ ต้องคลานผ่านเขาวงกตที่เต็มไปด้วยลวดใบมีดโกน หากเคลื่อนไหวเร็วเกินไป ลวดหนามและใบมีดจะกรีดและเฉือนเนื้อของเหยื่อ หรือถ้าหากช้าเกินไป เวลาก็จะหมดลง และเหยื่อจะติดอยู่ในห้อง จนขาดอากาศหายใจ ซึ่งทุกครั้งที่เหยื่อขยับตัว จะต้องทนทรมานกับความเจ็บปวด โดยมีเวลาเพียง 3 นาที ก่อนที่ประตูจะปิดตายอย่างถาวร กับดักนี้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือ พอล รีฮีน ชายที่พยายามจะฆ่าตัวตายด้วยการสร้างสถานการณ์ปลอม ด้วยการกรีดข้อมือตัวเองเพื่อเรียกร้องความสนใจ เขาจึงถูกจับมาเล่นเกมเพื่อพิสูจน์ว่ายังอยากมีชีวิตอยู่หรือไม่ และในที่สุดพอลก็พ่ายแพ้ โดยเขาพยายามคลานผ่านลวดหนาม แต่เลือดออกมากเกินไป จนทำให้เขาเสียชีวิตก่อนที่จะหนีออกไปได้ อันดับที่ 8 The Peanut Fire Trap กับดักหน้ากากกาบหอยแครงใน Saw ปี 2005 กับดักหน้ากากกาบหอยแครงเหยื่อจะถูกขังอยู่ในห้องมืด และสวมหน้ากากเหล็กรูปทรงคล้ายกาบหอยแครง โดยกลไกการทำงานของหน้ากากจะค่อยๆปิดลง และขยี้ศีรษะของเหยื่อ เหมือนกับกับดักแมลง ต้นกาบหอยแครง การเอาชีวิตรอดคือต้องหากุญแจมาไขล็อกให้ได้ก่อนที่หน้ากากจะปิดลง ซึ่งกุญแจนั้นได้ถูกซ่อนไว้อยู่ในลูกตาของเหยื่อเอง ซึ่งเหยื่อจะต้องควักลูกตาของตนเองออกมา เพื่อเอากุญแจมาถอดกับดักภายใน 1 นาที เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือไมเคิล มาร์ค สายหน่วยข่าวกรองของตำรวจที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีของจิ๊กซอว์ซึ่งเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ทันเวลา จึงทำให้หน้ากากปิดลง และขยี้ศีรษะของเขาจนแหลก อันดับที่ 7 The Razor Box กับดักกล่องใบมีดใน Saw ปี 2005 The Razor Box หรือกับดักกล่องใบมีด เป็นกับดักทางจิตวิทยา เป็นกล่องใสที่แขวนอยู่บนผนัง ภายในจะมียาเพื่อออกไปจากเกมนี้ได้ โดยจะมีช่อง2ช่องเพื่อให้เหยื่อสอดมือเข้าไปเพื่อหยิบยาที่จะดูเหมือนง่าย แต่ความจริงแล้วมันคือกับดัก เมื่อเหยื่อสอดมือเข้าไป ใบมีดที่อยู่ในกล่องจะทำงานและล็อกข้อมือของเหยื่อไว้ โดยมันจะเฉือนเนื้อถ้าพยายามจะดึงมือออก และหากเหยื่อไม่สามารถดึงมือกลับออกมาได้ จะค่อยๆตกเลือดจนตาย เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือแอลลิสัน คอลเดย์เป็นเหยื่อที่ติดอยู่ในกับดักนี้ และมีแก๊สพิษที่ค่อยๆปล่อยออกมาทำให้อ่อนเพลียลงเรื่อยๆ สุดท้ายเธอก็เสียเลือดเป็นอย่างมาก และตายในห้องนั้นอย่างช้าๆ อันดับที่ 6 The Needle Pit กับดักบ่อเข็มมรณะ ใน Saw ปี 2005 กับดักบ่อเข็มมรณะ เป็นบ่อขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเข็มฉีดยาหลายพันเล่มที่กระจัดกระจายอยู่ทั่ว ซึ่งภายในบ่อจะมีกุญแจที่สามารถใช้ไขประตูเปิดออกไปได้ เหยื่อจะต้องลงไปคลำหากุญแจท่ามกลางเข็มฉีดยาจำนวนมหาศาล ซึ่งเข็มทั้งหมดไม่ได้เพียงแต่แหลมคม แต่ยังปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรค และหากไม่สามารถหากุญแจได้ทันภายใน 3 นาที แก๊สพิษจะถูกปล่อยออกมา และประตูจะปิดตาย และเหยื่อจะตายอยู่ในนั้น เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคืออแมนดายัง ซึ่งอแมนดาต้องเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เพราะเธอถูกแทงโดยเข็มหลายพันเล่ม ในขณะที่เธอพยายามหากุญแจ และในที่สุดเธอก็สามารถหากุญแจได้ แต่ก็ไม่ทันเวลา โดยกับดักนี้ได้แฝงแง่คิดเรื่องความอยุติธรรมไว้ในเกม อแมนดาไม่ควรต้องเป็นคนลงไป แต่เธอกลับถูกจับและกลายเป็นเหยื่อที่ต้องรับเคราะห์แทน อันดับที่ 5 The Rack เครื่องทรมานกลไกฟันเฟือง ใน Saw ปี 2006 กับดักเครื่องทรมานกลไกฟันเฟือง เหยื่อจะถูกมัดอยู่กับเครื่องทรมานที่เรียกว่า The Rack แขนขาและศีรษะของเหยื่อจะถูกตรึงไว้กับฟันเฟือง เมื่อกลไกเริ่มทำงาน แขนขาและศีรษะจะค่อยๆบิดหมุนไปจนกระดูกหักและฉีกเลือนร่างไปทุกๆวินาที หากไม่ช่วยเหยื่อก่อนหมดเวลา ศีรษะจะถูกบิดจนคอหัก เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือทิโมธียัง ชายที่ขับรถโดยประมาทเมาแล้วขับ แล้วชนลูกชายของเจฟเดลลอนจนเสียชีวิต แถมเขายังหนีเอาชีวิตรอดโดยไม่ถูกจับ ซึ่งเกมนี้เจฟเดลลอนเขาต้องเลือกระหว่างการให้อภัยหรือการแก้แค้น โดยการหากุญแจให้เจอภายในห้อง ซึ่งกุญแจก็ได้ถูกแขวนไว้ในจุดที่อันตราย ที่ต้องเอื้อมมือไปหยิบผ่านปืนลูกซองที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่กับดักตั้งอยู่ ซึ่งทำให้เจฟเดลรอนลังเลเป็นอย่างมาก จึงใช้เวลาไปมาก จนไม่สามารถช่วยทิโมธีได้ทัน และในที่สุดทิโมธีก็ถูกกับดักบิดจนกระดูกหักไปทั้งร่าง และตายอย่างโหดเหี้ยมในนั้น อันดับที่ 4 The Mausoleum Trap กับดักสุสาน อนุสรณ์แห่งความหวาดระแวง ใน Saw ปี 2007 กับดักสุสานหรือกับดักสุดหรรษา เหยื่อสองคนจะถูกขังไว้ในห้องที่ดูเหมือนสุสาน เหยื่อคนหนึ่งจะถูกเย็บปากทำให้พูดไม่ได้ และเหยื่ออีกคนหนึ่งจะถูกเย็บปิดเปลือกตาทำให้มองไม่เห็น และทั้งสองคนจะถูกล่ามโซ่ไว้ที่คอ และตรึงด้วยเครื่องจักร ซึ่งมันจะค่อยๆดึงพวกเขาให้เข้ามาบรรจบกัน หลังจากนั้นมันจะรัดคอของเหยื่อ และเปลี่ยนหน้าที่จากกับดักกลายเป็นสุสาน ทางรอดทางเดียวคือต้องร่วมมือช่วยกันหากุญแจเพื่อปลดล็อก เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคืออาร์ตแบงค์ชายที่ปากถูกเย็บ และเทรเวอร์ชายที่ถูกเย็บตา วิธีเอาตัวรอดจากกับดักนี้คือ พวกเขาจะต้องร่วมมือและเชื่อใจกัน แต่มันไม่ง่ายเช่นนั้น เมื่อฝ่ายหนึ่งถูกเย็บปิดเปลือกตา ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ทำให้รู้สึกหวาดระแวง และกลัวกับสิ่งรอบข้าง ในขณะที่เหยื่ออีกฝ่ายก็ถูกเย็บปิดปาก ไม่สามารถส่งเสียงพูดอะไรได้ แม้จะเห็นอยู่ว่ากุญแจปลดล็อกนั้นอยู่ที่ท้ายทอยของอีกฝ่าย ซ้ำร้ายยิ่งอาร์ตแบงค์พยายามเข้าใกล้เพื่อคว้ากุญแจมากเท่าไหร่ เทรเวอร์ก็คลุ้มคลั่งเพราะหวาดระแวงมากยิ่งขึ้น จนในที่สุดสถานการณ์ตึงเครียด เวลาก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ จึงบีบบังคับให้เหยื่อทั้งสองคนต้องหันหน้าสู้กันเองในที่สุด และอาร์ตแบงค์ตัดสินใจโจมตีเทรเวอร์ และอาร์ตแบงค์สามารถคว้ากุญแจได้และฆ่าเทรเวอร์ ก่อนที่ตัวเองจะถูกดึงเข้าไปติดในกับดัก โดยกับดักนี้เล่นกับความหวาดระแวงและทำให้เหยื่อต้องฆ่ากันเอง อันดับที่ 3 The Glass Coffin โลงศพแก้วใน Saw ปี 2008 The Glass Coffin เป็นโลงศพที่ทำจากกระจกกันกระสุน และตั้งอยู่ใจกลางห้อง ซึ่งภายในจะมีปุ่มควบคุมที่เป็นกุญแจสำคัญของเกม ถ้าเข้าไปข้างในโลงศพจะปิดและเลื่อนลงไปซ่อนใต้พื้นอย่างปลอดภัย แต่ถ้าไม่ได้เข้าไปในโลงศพนี้ กำแพงของห้องจะค่อยๆ บีบเข้าหากัน และบดขยี้ทุกอย่างที่อยู่ภายในห้อง เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือ มาร์ค ฮอฟแมน และปีเตอร์ สตราม มาร์ค ฮอฟแมน เขาเป็นนักสืบและเป็นลูกศิษย์ของจิ๊กซอว์ซึ่งเขารู้ความลับของกับดักนี้ดี และวางแผนให้ตัวเองต้องรอด ส่วนปีเตอร์ สตราม เจ้าหน้าที่ FBI ที่สงสัยฮอฟแมน และถูกหลอกให้คิดว่าฮอฟแมนเป็นเหยื่อของกับดักนี้ โดยปีเตอร์ สตรามได้พยายามจับฮอฟแมน โดยให้เขาเข้าไปอยู่ในโลงศพ แต่จริงๆ แล้วฮอฟแมนรู้แผนการนี้และสมัครใจที่จะเข้าไปเอง และในที่สุดปีเตอร์ สตรามก็ถูกลวง และถูกกำแพงบดขยี้จนแหลก ในขณะที่ฮอฟแมนรอดไปได้อย่างปลอดภัย โดยกับดัก Glass Coffin มันคือกับดักหลอกล่อ ดูเหมือนว่าจะเป็นอันตราย แต่จริงๆ แล้วมันคือทางรอด อันดับที่ 2 Horsepower Trap กับดักแรงม้า ใน Saw 3D The Final Chapter ในปี 2010 กับดักนี้จะถูกสร้างขึ้นในโกดังร้าง โดยมีรถเป็นกับดัก เหยื่อคนหนึ่งจะถูกจับตัวไปอยู่ในรถ และถูกทากาวพลังสูงที่หลังติดกับเบาะรถ และเหยื่ออีก 3 คน คนหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้หน้ารถ อีกคนหนึ่งถูกมัดไว้ด้านข้างและด้านหลังของรถ เมื่อกับดักเริ่มทำงาน เหยื่อที่อยู่ในรถจะต้องดึงตัวเองออกจากเบาะเพื่อดึงคันโยกเพื่อที่จะช่วยชีวิตทั้งหมดเอาไว้ โดยมีเวลาเพียง 30 วินาที ที่ต้องฉีกร่างของตัวเองออกจากเบาะ ซึ่งผิวหนังของเหยื่อจะถูกฉีกขาดไปด้วย หากไม่สามารถดึงคันโยกได้ทันเวลา รถจะเร่งเครื่องไปข้างหน้า ล้อจะบดขยี้คนที่อยู่ด้านล่าง ส่วนอีก2คน คนหนึ่งจะถูกชนด้วยความแรง และอีกคนจะโดนดึงปาก และคนสุดท้ายจะถูกเหวี่ยงออกมาจากรถ และคอหักตาย เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคืออีแวน หัวหน้าแก๊งเหยียดผิว และเพื่อนๆของเขา พวกเขาถูกจับมาเพราะพฤติกรรมเหยียดผิว จิ๊กซอว์จึงต้องการให้พวกเขาสำนึกผิด โดยกับดักนี้เป็นกับดักที่โหด เพราะเหยื่อจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดสุดขีด ที่ต้องฉีกผิวหนังของตัวเอง รวมถึงเพื่อนๆของเขาก็ถูกฆ่าอย่างทารุณ ด้วยเวลาที่จำกัด และเงื่อนไขที่โอกาสรอดแทบเป็นไปไม่ได้ จึงเป็นหนึ่งในฉากที่สุดสยองที่สุดของ Saw 3D อันดับที่ 1 The Bryson Brew เครื่องประหารโคทองเหลือง ใน Saw 3D The Final Chapter ปี 2010 กับดักนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bryson Brew อุปกรณ์ทรมานโบราณของชาวกรีก เหยื่อคนหนึ่งจะถูกล่ามโซ่ที่คออยู่บนกับดัก โดยมีรั้วไฟฟ้าแรงสูงกั้นเอาไว้ เหยื่อคนหนึ่งจะต้องนำตะขอแทงเข้าไปที่หน้าอกทั้งสองข้างและยกตัวเองขึ้นไป เพื่อปิดสวิตช์กับดักนี้ เพื่อช่วยเหยื่ออีกคนที่อยู่บนแท่นกับดักให้ได้ โดยมีเวลาเพียง 5 นาที หากทำไม่ได้ แท่นกับดักนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรสังหารที่ประกอบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และขังเหยื่อเอาไว้ พร้อมมีไฟติดขึ้นเผาร่างให้มอดไหม้ไปเป็นตอตะโกในทันที โดยเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือ จอย ดาเกน ภรรยาของบ๊อบบี้ ดาเกน ชายที่โกหกว่าตัวเองเคยรอดจากเกมของจิ๊กซอว์เพื่อหากินกับความโด่งดัง จอย ดาเกนจะถูกล่ามอยู่ในกับดัก The Brazen Bull โดยบ๊อบบี้สามีของเธอต้องใช้ตะขอเกี่ยวตัวเองและดึงตัวเองขึ้นไปเพื่อปิดกลไกของเกมนี้เพื่อช่วยเธอ แต่เขากลับทำล้มเหลว และเธอถูกเผาทั้งเป็นไปต่อหน้าต่อตา เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ 10 กับดักสุดโหดจาก Saw ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อ